คณะกรรมการนะคะทุกท่าน แล้วก็ทางกศนเองอะค่ะรู้สึกมีความยินดีมากๆนะคะ อย่างที่บอกไปครั้งแรกแล้วว่าเป็นโครงการที่ดีก็คือทำให้เยาวชนในพื้นที่หรือคนในพื้นที่อะค่ะได้มาเรียนรู้แล้วก็ที่จะฝึกตนเองนะคะ พัฒนาตัวเองคือที่สำคัญที่สุดก็คือการพัฒนาตนเองที่แน่ๆเขาได้ความรู้แน่ๆติดตัวเขาไปแน่ๆแล้วก็ยังได้ประสบการณ์เพื่อที่จะไป
ครับ
ไปเป็นผู้ประกอบการในวันข้างหน้า ซึ่งหนูว่าคิดว่ามีประโยชน์มากๆ แล้วก็ทางทางเราก็ยินดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเป็นโครงการอย่างนี้อีก เราก็ยินยินดีที่จะให้ความร่วมมือตรงนี้อีกอะค่ะเพราะว่ามันได้ประโยชน์จริงๆ
ครับ ครับ
แล้วก็เห็นแล้วว่าเขาทำกันจริงๆนะคะ แล้วก็ทุกคนก็มีความตั้งใจ อย่างเช่นพี่ลีเองเนี่ย อย่างที่บอกว่าพี่ลีเองสุขภาพไม่ค่อยดีใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกมาเจอสังคมเท่าไหร่ใช่ไหมคะ
อืมอืม
เนี่ยเห็นความแตกต่างแต่วันแรกพี่ลี ไม่ค่อยที่จะสบตาเลยเนาะ ไม่ค่อยกล้าพูดกล้าคุย
อืม
แต่วันนี้เห็นรอยยิ้ม
ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่ง อย่างที่สองก็คือเห็นนาคา
อืม
เห็นพี่สา เห็นน้องมิ้ว หรือว่าเห็นพี่สุภาพเอง หลายๆคนที่ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือเห็นแล้วว่าเขามีการอย่างน้อยก็คือพัฒนาตัวเอง แล้วก็คิดว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดี เป็นประสบการณ์ เป็นความรู้ที่จะติดตัวเขา แล้วก็ทำให้เขาอะค่ะ ไปเป็นผู้ประกอบการข้างหน้าหรือไปประกอบอาชีพในวันข้างหน้าได้อย่างแน่นอนนะคะ ก็ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ ครับครับ
ทางโครงการมากๆที่ที่ได้ มีอย่างนี้มาให้กับกับเรานะคะ แล้วก็ได้ทำงานร่วมกันค่ะ
ครับ
ต่อไปข้างหน้าก็หวังว่าจะได้ทำงานร่วมกันอีกเพื่อพัฒนาของเราต่อไปค่ะ